ครับสวัสดีครับคลิปนี้ผมนำอาหารบ็อกด็อก ของลูกสุนัขรสนมเนยครับ มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ วันนี้ที่ผมนำมารีวิวมีขนาด1 กิโลกรัมครับ บ็อกด็อกรสนมเนยสามารถเลี้ยงลูกสุนัขอายุ2 เดือนขึ้นไปและสุนัขพันธุ์เล็ก1 ปีขึ้นไปได้ครับ มีโปรตีนอยู่ 26% ครับ บำรุงเส้นขนและผิวหนังครับ แล้วก็ยังบำรุงสมอง แล้วก็บำรุงดวงตาให้แจ่มใส แล้วก็ยังลดความเครียด เสริมสร้างกระดูกและฟัน ระบบย่อยอาหารที่ดีครับ ครับส่วนด้านหลังของอาหารบ็อกด็อก ลูกสุนัขรสนมเนยครับ แล้วก็วัตถุดิบ ที่ใช้เป็นส่วนผสมของอาหารสัตว์ครับ แล้วก็คุณค่าทางโภชนาการครับ ครับอาหารลูกสุนัข บ็อกด็อก รสนมเนยครับเพื่อนๆสามารถ หาซื้อได้ตามร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปได้ครับ คลิปนี้ผมขอจบ รีวิวเพียงแค่นี้ครับอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันครับ คลิปนี้สวัสดีครับ